เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อันนี้ก็คือ passage ที่2นะคะ อันนี้เขาจะให้มาเป็นบทกลอนเลย มี2หน้าค่ะ ชื่อว่าอะไร เขาพูดเรื่อง อ่านกันก่อนเนาะ Unicorn and Pegasus. I am the handsomest creature there is, said the unicorn. I have a lovely shiny coat and such a pretty horn. Pegasus said, "You're not so great. I can fly." He laughed. I have a lovely pair of wings. I think your horn looks daft. เขาให้นี้มา เรามาดูคำถามกันก่อน มีข้อเดียวค่ะ เขาบอกว่า which of the following is unicorn? เขาพูดว่าอันไหนเนี่ยมันคือ unicorn ใช่ไหม แล้วเขาก็ให้รูปมา งั้นเรามาแปลกันว่า เขาเนี่ยบอกลักษณะของ unicorn คืออะไร ในนี้ก็คือมี unicorn กับ Pegasus เนาะ เขาบอกว่าฉันเนี่ย the handsomest handsome handsome นี่แปลว่าหล่อใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเนี่ยหล่อที่สุด มี est เนาะ The handsomest creature ก็คือ creature แปลว่าสิ่งมีชีวิต There is ก็คือประโยคนี้คือฉันเนี่ยหล่อที่สุดในสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่เนาะ เขาบอกว่า said the unicorn พูดโดย unicorn ใช่ไหม I have a lovely shiny coat and such a pretty horn. เขาบอกว่าเขามีอะไรนะ lovely เนี่ย เราอาจจะเห็นเขาว่า ly เนี่ย มันไม่ใช่ adverb นะ lovely ในที่นี้เป็น adjective ค่ะ แปลว่าน่ารัก shiny shiny ก็คือแวววาว coat ก็คือเสื้อคลุมอะเสื้อคลุมในที่นี้ของยูนิคอร์นก็คือขนมันนั่นเอง เขามีขนที่แวววาวแล้วก็น่ารัก and such such ก็คือช่างจะ Pretty สวย horn นี่คือ keyword เลย เพราะว่าเขานะ เขามีเขาเนี่ยที่สวยมากเลย แต่จริงๆได้แค่นี้เราก็ตอบได้แล้วนะว่ายูนิคอร์นเป็นยังไง แต่เรามาแปลให้หมดกัน เขาบอก Pegasus said เนี่ย you're not so great เธอไม่ได้ดีหรอก เธอไม่ได้ดีหรอก I can fly ฉันบินได้ He laughed ก็คือเขาหัวเราะเนาะ I have a lovely pair of wings Pegasus บอกเขามีปีกหนึ่งคู่เนาะที่ lovely เหมือนกัน เห็นไหม I think your horn looks daft ฉันคิดว่าเขาของเธอเนี่ยดูอะไร daft แปลว่าโง่นะคะ ดูโง่ เหมือนกับคำว่า silly หรือ foolish นั่นเอง อ่ะ เรารู้หรือยังว่าอันไหนคือยูนิคอร์น keyword ของยูนิคอร์นเลยก็คือมีเขาใช่ไหม อันนี้ก็มีเขา อันนี้ก็มีเขา แต่เขาบอกว่าเขาอะเนี่ยมีขนใช่ไหมมีขน แสดงว่าไหน ก็ต้องเป็นตอบข้อ 3 นั่นเอง แต่จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วเนอะว่ายูนิคอร์นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ถึงเราไม่อ่านเราก็สามารถตอบข้อนี้ได้ แต่พี่คิดว่าเนี่ยเขาให้มาหลอกเห็นไหม เขาก็พูดจริงๆ อันนี้มีปีกก็คือเพกาซัสนั่นเอง ไม่ใช่ยูนิคอร์นนะอันนี้ อันอื่นก็ไม่ใช่เลยไม่พูดถึงเลย โอเคนะคะ ข้อ 20 ตอบ choice ข้อ 3 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีความรู้เรื่องไหนที่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจ เชื่อพี่นะคะ